ผม สวัสดีครับผมสวัสดี FC ของเสือเพิกชุมแพทุกท่านนะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วที่เสือเพิกบอกว่าหลังจากโป๊เสร็จแล้วนะจะมาพามาชมการขัดน้ำกันนะครับ นี่ก็ใช้เป็นกระดาษทรายเบอร์100นะ นี่มันหน้าใหญ่ใช่ไหมหน้าใหญ่ยาวหน้าเรียบก็จะใช้เป็นไม้พลาสติกขัดหนานี่ครับแบบยาว นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมารับชมครับผม นี่ฮะแบบนี้ ไล่ไปไล่มาแบบนี้ครับ นี่นะฮะ แบบนี้จะซ้ายจะขวาก็ได้แล้วแต่ช่างถนัดนะ จะหาซ้ายหาขวา นี่ครับ แบบนี้เลย นี่ นี่ครับผม ก็จะขัดแบบนี้ไปเรื่อย จนกว่าจะได้รูปได้ร่างสวยนะครับ นี่ฮะ บางท่านก็อาจจะใช้เครื่องขัดแห้งขัดนำไปเนาะ แต่ส่วนตัวแล้ว เสือเพิกจะถนัดขัดน้ำทีเดียวถ้าไม่เยอะมากนะฮะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นี่เลย นี่เลย สมมติว่าขัดเบอร์หยาบเบอร์100เสร็จหมดแล้วเนี่ย ก็จะทำการลูบละเอียดเบอร์320นะครับอันนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับอันนี้พูดถึงขั้นตอนต่อไปนะฮะ ลูบละเอียดเบอร์320แต่งร่องแต่งขอบแต่งมุมสวยเรียบร้อยแล้ว พวกนี้ ชิ้นงานที่เป็นสีเนี่ยก็อาจจะใช้เบอร์600ลูกนะครับ600ลูกเพื่อไม่ให้เป็นเส้นเยอะนะฮะ เสร็จแล้วก็ทำการ เป่าลมติดกระดาษพ่นพื้น 2K นะเป็นขั้นตอนต่อไปครับผม หลังจากขัดเสร็จแล้วเสือบอกจะพามารับชมนะฮะอีกครั้งหนึ่งโอเคครับผม สวัสดีครับ